ไปดูกันที่ผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบ้านโป่งนะคะตรวจจับยาบ้านนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชภัฏชื่อแห่งหนึ่งนะคะซึ่งก็ขับขี่รถเก๋งป้ายแดงแล้วก็รอดไปอย่างหวุดหวิดค่ะ จากการสืบทราบของพันตำรวจโทธนกร อังกูลวิโรจน์นะคะหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งค่ะว่าบ้านของนางสาวหฤทัยบัวเอี่ยมหรือน้องอ้อมอายุ 24 ปีค่ะเลขที่ 53 หมู่ 2 ตำบลบ้านม่วงเป็นแหล่งจำหน่ายยาบ้าจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมหมายจับจังหวัดราชบุรีนะคะหมายศาลของจังหวัดราชบุรีนะคะเข้าตรวจค้นเพื่อจับกุมแต่ปรากฏว่านางสาวหฤทัยไหวตัวทันขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวป้ายแดงหมายเลขทะเบียน 0766 นะคะหลบหนีไปก่อนโดยมีนางใจบัวเอี่ยมอายุ 64 ปีน้าสาวรับเป็นเจ้าของบ้านจากการตรวจค้นภายในห้องนอนของนางสาวหฤทัยนะคะพบยาบ้า 9 ถุงรวมยาบ้า 1,800 เม็ดยาไอซ์ 0.7 กรัมสมุดบัญชีธนาคาร 7 เล่มโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทราบว่านางสาวหฤทัยเป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพและจบการศึกษาก็จะจบการศึกษาในปีนี้แหละค่ะโดยนางสาวหฤทัยสนิทสนมกับแฟนสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นทอมชื่อแม็กซ์นะคะบ้านอยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมีพฤติกรรมพัวพันกับการค้ายาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่คลองตาคตบ้านม่วงและใกล้เคียงซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้ออกหมายจับ นักศึกษาสาวราชภัฏรายนี้ต่อไป
นักศึกษาตอนนี้เก่งขับอะ
เออป้ายแดง
ป้ายแดง
วีออสรุ่นใหม่
เดี๋ยวตัวใหม่โอ้มัน บ้านหลังนี้เดี๋ยวออกรถเก่งป้ายแดงเรียนด้วย
อืม
ออกเก่งป้ายแดง
วันนี้นะผมอยาก
นี่ยาบ้า9 มัดใช่ไหม
เอาถุงครับ
ครับ